คันนี้ครับเป็นใหม่สดๆร้อนนะครับยังไม่ปรับสภาพนะครับกับ Revo นะครับ 2.4e ครับ4ประตูยกสูงครับเกียร์ออโต้นะครับปี 2018 นะครับจดทะเบียนปี 19 ครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,200 เท่านั้นครับรุ่นตัวนี้ครับเป็นรุ่นตัวโฉมหน้าไม่เช้งครับเป็นรถมือเดียวสภาพเดิมสวยนะครับได้ยางปี 2023 เป็นรถโดยงานนะครับปลดประจำการของตัวบริษัท Signature Auto นะครับ Performance ครับสภาพเดิมสวยนะครับภายในครับจะได้เป็นงานครับเบาะนะครับผ้าเดิมจากโรงงานคู่มือของการใช้งานนะครับมีให้ครบนะครับวันนี้พร้อมติดตั้งงานเคดีบอยนะครับไว้ใช้งานให้แล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับห้ามพลาดรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจรถมือ2คัดเกรดทุกท่านนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่โกดัง3ครับของทางสาขา1นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับช่องนี้ครับเป็นช่องศูนย์รวมของตัวรถเข้าใหม่นะครับด้านหน้าผมเลยนะครับวันนี้นะครับมามีรถกระบะนะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับถือว่าเป็นแบรนด์นะครับยอดนิยมนะครับได้โฉมหน้าไม่ได้เช้งนะครับกับรถในงานผมจำการครับมือเดียวสภาพเดิมสวยนะครับคันนี้กับ Revo นะครับ 2.4e ครับ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี 2018 แล้วนะครับที่คันนี้มาพร้อมกับงานสีบรอนซ์เดิมๆสวยๆครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,200 เท่านั้นครับรุ่นตัวนี้ครับเป็นรุ่นตัวโฉมหน้าไม่ได้เช้งแล้วนะครับไฟด้านหน้านะครับจะได้เป็นงานของตัวไฟครับ multi-reflector นะครับสภาพโคมครับฝั่งซ้ายสวยใสเดิมๆพร้อมโลโก้ของตัว Hilux โคมแท้เดิมจากโรงงานนะครับกระจังด้านหน้านะครับจะตัดด้วยงานโครเมียมนะครับด้านในเป็นงานสี piano black ครับหรือ gloss black เดิมๆสวยๆพร้อมโลโก้ของตัวโตโยต้าแล้วนะครับไฟฝั่งขวานะครับสภาพเดิมสวยใสนะครับคันนี้เข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ปรับสภาพนะครับผมมาทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับ ไฟตัดหมอกคู่รั่วคู่ล่างมีมาให้แล้วสกรีนงานด้านล่างนะครับตัดด้วยงานสีดำเงานะครับ piano black นะครับตัดด้วยขอบงานโครเมียมให้แล้วเลขทะเบียนจะได้เลขทะเบียนของตัว 9กไก่ขอไข่ 6350 ของกรุงเทพมหานคร ให้ดูเหลี่ยมสันคมของตัวงานฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มหรือการชนโครงสร้างรถคันนี้เป็นรถสภาพเดิมนะครับรถมือเดียวรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับจากบริษัท Signature Auto นะครับสภาพเดิมนะครับคันนี้กับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่8,200เท่านั้นนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราครับเปิดมานะครับ 24 ปีแล้วครับเรามีทีมงานจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด A เข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจ เรามีบริษัทชิคมาตรฐานของตัวเยอรมันนะครับเข้ามาตรวจสอบให้อีก274 จุดครับลูกค้าครับสบายได้ใจได้ครับที่ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะครับต่อมาด้านข้างนะครับมาพร้อมการล้อแม็กครับสีครับบรอนซ์เงิน เดิมนะครับจากโรงงานครับแม็กครับจะได้เป็นแม็กของขนาด 17 นิ้วนะครับยางได้ยางปี 2023 เรียบร้อยแล้วครับยางปีใหม่สียาง 265 ความหนา 65 เป็นลักษณะของตัวยาง R17 ให้ดูสภาพหน้ายางนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับความลึกของตัวลงยาง ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับแม็กไม่มีรอยฟุตบาทนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับให้ดูโช้คด้านหน้าแห้งเดิมจากโรงงานนะครับ mark สีแต้มสีนะครับอยู่ครบซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหัวพลาสติกยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมอาจจะมีคราบเศษฝนเล็กน้อยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาหมอทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนผิวพรรณด้านข้างโดยรวมนะครับถือว่าสวยดูดีเลยนะครับ body ผิวพรรณบางๆโลโก้หรือแบชของตัว Hilux ด้านข้างมีให้กระจกมองข้างเป็นกรอบงานโครเมียมไปปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับกระจกแท้เดิมด้านหน้าจากโรงงานศูนย์ของโตโยต้านะครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้าอยู่แล้วนะครับเสาสัญญาณด้านบนนะครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับด้านข้างนะครับด้านจับงานเป็นงานโครเมียมครับกระจกแท้ด้านข้างเป็นงานเดิมจากโรงงานมีระบบของตัว auto alarm ให้เรียบร้อยมาพร้อมกับงานบันไดทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้ดูนะครับโครงสร้างหลักๆของการดูรถมือสองนะครับปัจจัยแรกครับถ้าใครดูรถมือสองไม่เป็นนะครับ โครงสร้างนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับแผงประตูนะครับรอยสปอตเป็นอาร์ค ต้องสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยบุบหรือการเคาะของตัวโครงสร้างทางด้านบน นะครับแล้วก็งานด้านข้างเดี๋ยวผมทำการแกะให้ดูละเอียดนะครับเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัททางพยนต์เลยนะครับให้ดูนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คเรียงตัวเหมือนเดิม ต่อมางานเสาบีนะครับให้ดูเหรียญสามคมหัวน็อต ไม่มีรอยการแกะ หรือรอยขยับของตัวหัวน็อตนะครับงาน scuff plate พลาสติกสีดำมีมาให้หัวน็อตด้านหน้าของตัวแผงประตูฝั่งซ้าย นะครับไม่มีรอยการแกะหรือการขยับของตัวหัวน็อตนะครับ รถสภาพเดิมนะครับคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบแล้วนะครับ ด้านจับงานบุคคลขึ้นนะครับมีให้นะครับวัสดุด้านข้างแผงประตูนะครับเป็นพลาสติกด้านบนแต่ที่ทีมงานสีบรอนซ์ด้านจับเป็นงานโครเมียมระบบ center lock มีให้แล้ววัสดุผ้านะครับกำมะหยี่มีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้นะครับต่อมาผมไล่ให้ดูตะเข็บซิลิโคนด้านข้างนะครับรอยสวัสดิ์อาร์ค ด้านข้างผมไล่มาให้ดูนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆนะครับหนึ่งตะเข็บซิลิโคนนะครับต้องไม่แข็งเกินไปนะครับหรือนิ่งเกินไปนะครับต้องทำการจิกนะครับเข้าเป็นรอยปกตินี่คือสภาพของตัวนะครับซิลิโคนเดิมจากโรงงานนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับสภาพเดิมลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับผมทำการไล่ให้ดูนะครับในส่วนของตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับตามจับงานโครเมียมกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับทั้งหมดเลยนะครับโครงสร้างนะครับผมไล่ให้ดู สภาพเดิมสวยนะครับทั้งด้านบนนะครับแล้วก็งานด้านข้าง แกะให้ดูละเอียดเลยนะครับ ผมไล่ให้ดูสปอตเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับ ด้ามจับบุคคลขึ้นนะครับด้านหลังเขามีให้เรียบร้อยแล้วหัวน็อต ไม่มีการแกะนะครับหรือการถอดนะครับ ไล่พัสดุของตัวงานแผงประตูนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับถลอกหรือรอยฉีกขาดนะครับจะลดลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำเดี๋ยวผมไล่ตะเข็บซิลิโคนให้ดู นะครับนี่คือสภาพเดิมนะครับจิกให้ดูนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิม ลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หรือรอยเปื่อยรอยสปอตเป็นอาร์คสภาพเดิมสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหากระบะ4ประตูนะครับคันนี้พอติดตั้งงาน Carryboy ไว้ใช้งานนะครับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่8,200นะครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กันทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ rate ดอกเบี้ยนะครับอัตราเริ่มต้นของเราครับเป็น rate ของตัว dealer เกรด dealer ใหญ่ครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 4 ปี 2.39 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 7 ปีนะครับ84งวดครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่8,200เท่านั้นนะครับต่อมาให้ดูงานแม็กด้านหลัง สภาพแม็กด้านหลังเป็นงานเบรกดำนะครับแม็กสภาพเดิมไม่มีปีล้อฟุตบาทยางผมทำการเช็คแล้วเป็นยางครับปี 2023 ทั้ง 4 เส้นนะครับความลึกตรงยางยังใช้งานได้ยาวๆนะครับสภาพด้านยางไม่มีรอยแตกนะครับซุ้มล้อนะครับอาจจะมีคราบเศษฝนเล็กน้อยแต่ให้ดูรอยคัสซีโครงสร้างของตัวงาน body นะครับ สภาพเดิมนะครับไม่มีการเคาะงานนะครับหรือการชนโครงสร้างของตัวงานด้านข้างนะครับผิวพรรณด้านข้างบางๆเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับมีให้ งานไฟท้ายแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้านะครับด้านจับงานเปิดประตูด้านหลังเป็นงานโครเมียมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Hilux ของตัวรุ่น E ให้เรียบร้อยนะครับกันชนท้ายตัดด้วยงานโครเมียมให้พร้อมแล้วนะครับให้ดูงานช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่นะครับอยู่ครบสภาพแหนบเดิมโช้คเดิมนะครับไม่มีการนะครับวิ่งบรรทุกของงานหนักๆนะครับดูจาก detail ของตัวงานช่วงล่างนะครับสภาพเดิมสวยเลยคันนี้นะครับ งาน Carryboy นะครับแท้เดิมนะครับ Carryboy นะครับถ้าซื้อติดตั้งใหม่นะครับราคามีประมาณ 20,000 up แน่นอนนะครับงานไฟเบรกโดยสารนะครับด้านหลังด้านท้าย Carryboy มีให้แล้วเดี๋ยวผมการเปิดให้ดูงานแม็กไลเนอร์ ของตรงงานด้านท้ายนะครับถ้าใครกำลังมองหานะครับเจ้ากระบะ4ประตูคันนี้นะครับพอติดตั้งงาน Carryboy นะครับไว้ใช้งานนะครับ ถ้าลูกค้านะครับไม่ต้องการ Carryboy ผมต้องการถอดออกได้ครับถ้าติดตั้งใหม่ราคามี 20,000 up แน่นอนนะครับให้ดู detail ของตรงงานแม็กไลเนอร์ด้านท้าย นะครับสภาพเดิมนะครับบ่งบอกเลยว่าคันนี้ครับไม่มีการบรรทุกของหนักๆนะครับดู detail ของตรงงานแม็กไลเนอร์ด้านท้าย ไม่มีรอยขูดนะครับหรือการลากของหนักๆนะครับ ต่อมาให้ดูโครงสร้างของตรงงานด้านท้ายนะครับผมไล่ให้ดูนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คเดิมหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะนะครับดูจาก detail ของตัว mark สี นะครับผมไล่ให้ดูละเอียดเลยนะครับ ด้านท้ายสภาพเดิมไม่มีการชนโครงสร้างงานด้านซ้ายนะครับหัวน็อตเดิม นะครับ detail เดิมรอยสปอตเป็นอาร์คไล่เดิมนะครับงานแม็กไลเนอร์นะครับทุกอย่างยังสภาพเดิมถ้าลูกค้าไม่ต้องการครับผมต้องการถอดออกได้นะครับทีนี้งานแม็กไลเนอร์ตัวนี้นะครับต่อมาให้ดูงานนะครับ ฝั่งขวา สภาพเดิมรวมครับสวยครับดูดีเลยนะครับคันนี้ครับฝั่งขวานะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner ทั้งสองฝั่งนะครับอยู่ครบเลยนะครับงานแม็กฝั่งขวาด้านหลัง ไม่มีรอยฟุตบาทนะครับยางปี23นะครับ4เส้นสภาพหน้ายางเดิมสวยนะครับความลึกของยางใช้งานได้ยาวๆรอยคัสซีโครงสร้างเลขตัวถังนะครับเลขเดียวกับตัวรถนะครับรอยซุ้มล้อพลาสติกสภาพเดิมสวยเลยงาน body บางๆริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับที่ซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะครับด้ามจับงานโครเมียมนะครับคันนี้ทั้งประตูทั้ง4บานแล้วนะครับผมไล่ให้ดู แผงประตูนะครับฝั่งขวาด้านหลัง สภาพเดิมสวยนะครับ วัสดุไม่มีรอยหลอกนะครับผมไล่ตะเข็บซิลิโคนให้ดูเลย นี่ครับสภาพเดิมผมไล่ให้ดูนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมรอยสไปเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับหัวน็อต ไม่มีรอยการขยับหรือการแกะนะครับรอยสปอตเป็นอาร์ค สภาพเดิมนะครับสวยด้านบน และก็งานด้านข้างนะครับถือว่าเป็นรถกระบะ4ประตูนะครับยอดนิยมที่น่าใช้งานมากๆคันนี้นะครับกับเจ้า Revo 2.4E 4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี 2018 นะครับจดทะเบียนปี 19 คันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,200 เท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ ภายในนะครับด้านหลังจะเป็นงานเบาะผ้าครับรุ่นของตัว E นะครับปกติรุ่นของตัวกระบะจะมีตั้งแต่เริ่มต้นของตัว E นะครับ E พัทแล้วก็รุ่นของตัว G ที่เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับแต่ภายในคือครับเบาะผ้านะครับถือว่านั่งสบายเลย ที่พักแขนนะครับมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับเบาะสามารถทำการพับขึ้นได้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อใช้พื้นที่ในการเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับภายในครับที่ไม่อยากให้ตากแดดตากฝนนะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับงาน headroom สภาพเดิมสวยนะครับเดี๋ยวผมต้องการเก็บครับงานช่วงล่างล้างห้องเครื่อง refurb ภายในนะครับเก็บห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็จะได้ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับให้ดู detail ของตัวแม็กด้านหน้า สภาพแม็กเดิมสวยนะครับไม่มีรอยบาดโช้คแห้งเดิม นะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบซุ้มล้อพลาสติกนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับผิวพัดด้านข้างโลโก้หรือแบชของตัว Hilux มีให้ครบนะครับ ต่อมาให้ดูแผงตัวด้านหน้าฝั่งบุคคลขับนะครับสภาพเดิมนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับปรับเลนกระจกได้ใช้ด้านล็อกมีให้นะครับมีระบบของตัวอัตโนมัติที่เป็นบานคนขับนะครับฝั่งอีก3บานที่เหลือเป็นขึ้นลงปกตินะครับรอยหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะ นะครับด้านบนด้านล่างไล่รอยสปอตเป็นนักให้ดูนะครับ ว่ารถสภาพเดิมคันนี้นะครับรถหน่วยงานประจำการจากซิกเนเจอร์นะครับออโต้คันนี้นะครับ กับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,200 เท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์นะครับหรือทักมาสอบถามในส่วนของตัวรถหรือไฟแนนซ์กับทางผมก็ได้เลย โครงสร้างงานเสาบีหัวน็อตไม่เราขยับนะครับด้านบนด้านล่างนะครับภายในจะได้เป็นงานเบาะผ้าครับสภาพเดิมตึงสวยๆเบาะ manual นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับพอระบบของตัวแอร์แบ็กด้านหน้าความปลอดภัยให้3จุดแล้วนะครับ หน้าจอเลขไมล์ของการใช้งานคันนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับให้ดู หน้าจอเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ 120,000 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมเฉียรถปี 2018.19 5 ปีใช้งานเพียงแค่ 20,000 กิโลต่อปีเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าพลาสติกนะครับสภาพเดิมตัดด้วยทีมงานสีบรอนซ์นะครับเครื่องเล่น CD 2 ดิน นะครับคันนี้เจ้าคันนี้มีมาให้แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์ manual ใช้งานง่ายๆนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับ ที่เป็น Sequential Shift เล่นเกียร์ manual ที่เป็น 6 speed ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีระบบของตัว Eco Mode ประหยัดพลังงาน หรือต้องการเร่งกำลังเครื่องยนต์ของตัว Power Mode ให้แล้วนะครับ เบรกมือนะครับเป็นนวดนะครับ คู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบนะครับ เป็นรถหน่วยงานประจำการจากบริษัทนะครับ Signature นะครับออโต้นะครับสภาพเดิมสวยนะครับคันนี้นะครับ ที่พักแขนนะครับ ที่วางแขนเป็นวัสดุผ้าด้านในอยู่ว่ากว้างๆเลยคอนโซลด้านหน้า มีระบบ cool box ให้เรียบร้อยนะครับ ภาษีพรบเราเลยต่อให้อยู่แล้วนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสง manual นะครับ ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซล นะครับ มีให้นะครับ กระจก นะครับแผงบังแดดมีให้แล้วนะครับเจ้าของคันนี้นะครับแผงบังแดดเบาคนขับที่มีไม่มีให้นะครับ การราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่8,200เท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการไม่สตาร์ทให้เครื่องยนต์คันนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการนะครับเนื่องจากแบตเตอรี่นะครับมีปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมให้ดู detail ของตัวเครื่องยนต์นะครับ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆก่อนนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับขนาด 150 แรงม้านะครับ ผมขออนุญาตให้ดูแบบดิบๆเลยนะครับ ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์นะครับ สักครู่นะครับ เครื่องยนต์คันนี้ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 150 แรงม้าดีเซลนะครับ 350 นิวตันเมตรนะครับ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ปัจจัยหลักของการดูเครื่องยนต์นะครับ1นะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับหรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ มาร์คสีนะครับ แต้มสีทุกอย่างนะครับ ต้องอยู่สภาพเดิมนะครับ ผมขออนุญาตไปทำการสตาร์ทนะครับ เพราะว่าเนื่องจากแบตเตอรี่คันนี้นะครับ มีปัญหานะครับ ผมทำการเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้เพราะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ทำการปรับสภาพ ผมทำการให้ลูกรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับสองนะครับ ปัจจัยของการดูโครงสร้างนะครับ หัวน็อต ไม่มีการแกะหรือรอยขยับนะครับ ของตัวหัวน็อต ถ้ามีรอยการแกะหรือรอยขยับนะครับสันนิษฐานก่อนเลยนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรการชนโครงสร้างไหมนะครับ หรือนะครับการเก็บริ้วรอยของตรงงานสีฝากระโปรงนะครับ แต่คันนี้ครับไม่มีการแกะหรือการถอดของตรงงานฝากระโปรง ให้ดูนะครับร่องนะครับแก้มงานฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะขยับนะครับ ผมไล่มาให้ดูเลยสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ แก้มงานฝั่งขวา scuff plate เดิม นะครับ ผมไล่มาเลยคานด้านหน้ารูเจาะสภาพเดิม นะครับ คานของตัวด้านหน้า นะครับ ไม่มีการเคาะงานนะครับ รูเจาะสวยๆเลยนะครับ งานฝั่งขวา หัวน็อตนะครับ ไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับ scuff plate โตโยต้านะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ระบบชุดเบรก ABS ครับทุกอย่างสภาพเดิม นะครับเดี๋ยวก็ส่งมอบนะผลทำการชำระล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ครับดูแลหลังขายครับ1เดือนเกียร์ระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์ครับถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหากระบะ4ประตูยอดนิยมครับไว้ใช้งานนะครับพร้อมติดตั้งงานคีย์บอยครับกับเจ้า Revo นะครับ 2.4E ครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี 2018 คันนี้นะครับจดทะเบียนปี 19นะครับมาพร้อมราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,200 นะครับสามารถเข้าดูรถครับได้ทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยนะครับเซมิงที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ทางผมก่อนได้เลยนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกับช่องครับศูนย์รวมรถเข้าใหม่กับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดชมรถสวยๆคันถัดไปนะครับวันนี้นะครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ